เห็นภาพสามเณรแล้วก็ชื่นอกชื่นใจนะจ๊ะ กัลยาณมิตรทุกท่าน ทบทวนโอวาทในวันนี้ เป็นคำเตือน ชี้แนะของคุณครูไม่ใหญ่ท่าน ที่จะชี้แนวทางในการสั่งสมบุญบารมี การได้โอกาสเกิดมาเป็นมนุษย์ นั่นคือได้โอกาสที่สำคัญที่สุดในชีวิตอันหนึ่งทีเดียว เพราะว่าเมื่อเป็นมนุษย์แล้ว โอกาสที่เราจะทำได้สร้างบุญสร้างบารมีได้อย่างเต็มที่ โอกาสนั้นเปิดขึ้น ท่านบอกว่าละโลกไปแล้วถึงต่อให้เป็นเทวดา ก็อยู่ในภาคของการเสวยสุข โอกาสที่จะมาสร้างบุญสร้างบารมีอย่างเหมือนตอนที่เป็นมนุษย์ไม่มี เพราะนั้นช่วงเวลาวันเวลาของ เราในการที่เราได้เป็นมนุษย์ จึงเป็นเวลาที่ทรงคุณค่ายิ่งของพวกเรากันทุกคน ถ้าเราปล่อยเวลาผ่านไป มันก็สูญไปเปล่าๆนะจ๊ะกับความตั้งใจที่ตั้งใจกันมาที่จะสร้างบารมี มันจะค่อยๆหมดไปเรื่อย แล้ว เดี๋ยวเราจะได้แต่มือเปล่า เพราะฉะนั้นวันเวลาที่มีอยู่จะเป็นวันเวลาที่สำคัญที่เราจะได้สร้างบารมี ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งบุญบารมีที่เราจะสร้างกันที่ คุณครูไม่ใหญ่ท่านคิดไว้ให้นั้น ท่านวางไว้ให้นั้น ต้องถือว่าเป็นสุดยอดของบุญอันหนึ่งทีเดียว ที่เราจะได้ สร้างบุญบารมี ได้เต็มที่ สมกับความตั้งใจที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ แม้กระทั่งปัจจุบัน ในช่วงต่อท้ายที่ได้พูดถึงก็คือการชักชวน บวช เยาวชนชายอายุ 10-18 ปีเป็นสามเณร นี่คือโอกาสทองที่พวกเราจะได้มีโอกาสที่จะ นำพาลูกหลาน เข้ามาสู่เนื้อนาบุญแห่งพระศาสนา มาบวชเป็นสามเณรจะได้โอกาสสำคัญในการศึกษาวิชาของพระพุทธเจ้าท่าน จะได้เรียนรู้ ความรู้ที่อยู่ในพระพุทธศาสนา และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือได้มีโอกาสได้รู้จักคำว่าวิชาธรรมกายและได้ศึกษาวิชาธรรมกาย พวกเรา มาเกิด ลูกหลาน ของเรามาเกิด นี่คือโอกาสสำคัญยิ่งสำหรับผู้ที่จะได้ สามเณรที่เป็นเยาวชนชายที่จะได้บวชเป็นสามเณร จะได้เป็นหน่อเนื้ออยู่ในพระพุทธศาสนาเกิดขึ้น ได้เรียนของวิชาของทั้งของพระพุทธเจ้า ได้เรียนวิชาของพระเดชคุณหลวงปู่คือวิชาธรรมกาย และนั่นจะเป็นหลักสำคัญของชีวิต พื้นฐานสำคัญของชีวิต ตั้งแต่ปัจจุบันนี้ไปถึงข้างหน้า ใครก็ตามที่ตั้งใจว่าจะติดตามตามติดพระเดชคุณหลวงปู่หลวงพ่อ นี่ก็คือโอกาสที่เราจะได้ทำให้โอกาสกับลูกหลานของเราที่จะได้เข้ามาสู่พระพุทธศาสนาเข้ามาในเนื้อนาแห่งพระศาสนา แล้วความเจริญงอกงามของลูกหลานก็จะเกิดขึ้นตั้งแต่ปัจจุบันนี้เป็นต้นไป แล้วก็จะทำให้วงตระกูล ก็จะมีความ สมบูรณ์เจริญ แล้วก็เต็มไปด้วยความสุข เพราะบุญที่เกิดขึ้นนี้ก็จะหล่อเลี้ยงตั้งแต่ตัวสามเณร ผู้ที่ชักนำ เยาวชนเข้ามาบวช ตลอดจนกระทั่งครอบครัวที่ให้โอกาส ก็ขอให้ทุกท่านได้มีโอกาสแห่งบุญอันนี้โดยทั่วกันนะจ๊ะ อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะขอโอกาส พูดกับพวกเรา ที่จริงสิ่งที่จะพูดนี้ ยังมาไม่ถึงในวันนี้ แต่จะมาถึงในเดือนหน้า เพราะว่าเป็นวันสำคัญของ ครูแม่ใหญ่ของเรา เพราะเป็นวันสำคัญในชีวิตของท่านที่ท่านได้ กำเนิดเกิดขึ้น เพราะท่านเป็นคนที่เป็นบุคคลสำคัญของหมู่คณะของเราอย่างยิ่ง ยวดทีเดียว ท่านเป็นผู้ที่วางพื้นฐาน ให้รองรับพวกเรากันทุกคน ท่านเป็นผู้ที่นำความตั้งใจของพระเดชคุณหลวงปู่ ที่จะปักหลักวางรากฐานของวิชาธรรมกายให้ต่อเนื่องกันมาจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ และท่านก็ได้ สร้างโอกาสให้กับ หมู่มวลคณะ ที่อยู่ในปัจจุบันก็ดีที่จะตามมาในอนาคตก็ดี ได้ รู้จักคำว่าธรรมกายได้ศึกษาวิชาธรรมกาย ซึ่งเป็นโอกาสสำคัญของชีวิตที่เราได้กำเนิดเกิดมาทีเดียว คุณครูไม่ใหญ่ ถ้าพูดถึง ตอนที่ สำคัญที่เป็นช่วงต่อเนื่อง ก็เริ่มต้นตั้งแต่ตอนที่ท่าน มาพบคุณยายอาจารย์มาตามหาคุณยายอาจารย์ที่วัดปากน้ำ ในปี 2506 ซึ่งในขณะนั้นท่านอายุ 19 ท่านมาตามหาเพราะว่าสนใจในสิ่ง ในปฏิปทา ที่มีปรากฏอยู่ของคุณยายอาจารย์ แล้วท่านก็มาตามหาจนกระทั่งพบในปี 2506 ซึ่งตอนนั้น ท่าน เพิ่งเข้าเกษตรใหม่ๆ ตอนที่ท่านได้พบคุณยายจริงๆนั้นก็คือตอนปลายปี เดือนตุลาคม 2506 เป็นการพบกันครั้งแรก ด้วยความตั้งใจที่จะมาหาคุณยายจนกระทั่งตามพบท่านก็เลยเข้าไปหาเข้าไปทัก จุดที่ท่านพบนั้นก็คือบริเวณที่เป็นด้านหน้าของอาคาร ที่รองรับ ร่างของพระเดชคุณหลวงปู่ท่านในปัจจุบัน คือหอสังเวย พบกันครั้งแรกได้ทักกันแค่ประโยคสั้นๆคือท่านมาหายาย พร้อมกับบอกเจตนา แต่คุณยายพอดีวันนั้นมีกิจสำคัญ เพราะว่าโยมอุปถากสำคัญ กำลังเข้าห้อง ICU คุณยายท่านก็เลยบอกว่า วันหน้าค่อยพบกัน เดี๋ยวขอไปธุระก่อน สิ่งที่ฉันได้เคยฟังจาก ครูแม่ใหญ่เอง เพราะครูแม่ใหญ่มาหาคุณยายด้วยความตั้งใจจริงๆ แล้วท่านก็บอกว่า ทุกคำพูดที่เล่าให้ฟังนั้นเป็นคำพูดของยาย ที่ท่านจำเอาไว้ไม่ตกหล่นเลยสักคำเดียว ตอนที่ยายเดินจากไปนั้นท่านก็บอกว่า ท่านจำได้แม้กระทั่งกิริยาอาการที่ยายเดิน เดินฉับฉับฉับ เดินลุดหน้าไปเลย นั่นก็คือการพบกันครั้งแรก แล้วก็ท่านก็ไม่ได้ทำให้ วันเวลานั้น ยืดเยื้อเลยพอหลังจากนั้น ท่านก็ได้กลับมาพบคุณยาย ที่บ้านพักของคุณยายเอง จุดนั้นเป็นจุดเริ่มต้น ที่ทำให้สองท่านที่มีความสำคัญ ที่อยู่ในความคาดหวังของพระเดชคุณหลวงปู่ ได้มา พบกัน ท่านหนึ่งคือคุณยายอาจารย์ของเราที่จะทำหน้าที่เป็นผู้ถ่ายทอด เป็นตัวจริงที่พระเดชคุณหลวงปู่ท่านหมายเอาไว้ทีเดียวว่าให้คอยอยู่จนกระทั่งผู้ที่จะมาเรียนท่านมาพบ และท่านคอยอยู่ถึง4 ปีหลังจากพระเดชคุณหลวงปู่ละสังขารถึงได้พบ ส่วนที่ผู้ที่จะมาเรียนก็คือผู้ที่พระเดชคุณหลวงปู่ ท่านหมายมั่นเอาไว้แล้ว ในประวัติที่จากสายของ ญาติของ พระเดชคุณหลวงปู่ที่สองพี่น้องได้เล่าประวัติตอนนี้เอาไว้ชัดเจนในเรื่องของผู้ที่จะมาสืบทอดวิชา ก็คือ พระเดชพระคุณหลวงพ่อของเรานี่แหละ และทั้งสองท่านเมื่อพบกันแล้ว สิ่งที่ได้คุยกัน ก็คือเรื่องของการปฏิบัติ แล้วหลังจากนั้นเส้นทางของการถ่ายทอดความรู้เรื่องวิชาธรรมกายก็เกิดขึ้นสมเจตนาของพระเดชคุณหลวงปู่ท่าน ถ่ายทอดจากยายสู่คุณครูแม่ใหญ่ของเรา คุณครูแม่ใหญ่ท่านบอกว่า ช่วงเวลาที่อยู่กับยาย ศึกษาวิชา ในช่วง 3-4 ปี ตั้งแต่ที่ท่านได้พบยาย คือช่วงเวลาสำคัญที่ท่านมีความสุขใจไม่มีพันธนาการอะไร มีแต่ความปลอดโปร่ง และมีความสุขใจที่จะเรียนวิชา เรียนแล้วก็มีความสุข ครูแม่ใหญ่ท่านบอกว่า วันเวลาที่ผ่านไปแต่ละวัน ในช่วง 3-4 ปีนั้น ทุกวัน ท่านจะนึกถึงแต่เรื่องบุญ เรื่องของ พระเดชคุณหลวงปู่ เรื่องของคุณยาย แล้วก็เรื่องของ วิชาธรรมกาย ในห่วงเวลาที่เรียนนั้นใจท่านสามารถที่จะปลดเรื่องอื่นออกจากใจได้ เหมือนกับว่าเรื่องอื่นต่างๆไม่มีความสำคัญเลย ความสำคัญจริงๆในชีวิตที่เกิดมา อยู่ที่เรื่องของวิชาธรรมกายนี่แหละ เพราะวิชานี้เมื่อเข้าไปแล้วจะเข้าไปสู่ห้วงของความ บริสุทธิ์สว่างไสว และ เต็มไปด้วยวิชาความรู้ที่สะอาดบริสุทธิ์ที่จะเห็นสิ่งที่เป็นจริง ของจริงๆที่มีอยู่ และจะแก้ไขทุกข์ของมนุษย์ แก้ไขสิ่งที่เขาบีบคั้นมนุษย์ทั้งหลายลงได้ ช่วง 3-4 ปีที่ได้เรียนนั้น จึงเป็นวันเวลาที่ คุณครูแม่ใหญ่ท่านบอกว่าท่านมีความสุข และไม่อยากให้วันเวลาพวกนี้ผ่านพ้นไปเลย ใจจดใจจ่ออยู่กับการเรียน และท่านก็ไม่ได้ทำให้ครูบาอาจารย์คือคุณยายท่านผิดหวังเลย สิ่งที่ยืนยันฉันเองเมื่อเข้าไปถึงที่บ้านธรรมประสิทธิ์ เมื่อเล่าถึงประวัติตอนนี้ คุณยายท่านยืนยันด้วยตัวท่านเองทีเดียวว่า ท่านถ่ายทอดวิชาให้หมดเลย วิชาที่ท่านถ่ายทอดนั้นไม่ใช่เรียนจากตำรา เพราะว่าคุณยายอาจารย์ของเรานั้น อ่านหนังสือไม่ออก แต่สิ่งที่ท่านถ่ายทอดนั้นคือถ่ายทอดจากเส้นทางของการปฏิบัติและเข้าถึงที่คุณยายอาจารย์ของเราเรียนจากครูของท่านก็คือพระเดชคุณหลวงปู่ เรียนมาเท่าไหร่ถ่ายทอดให้หมด สิ่งที่ยืนยันตรงกันก็คือ ที่คุณครูแม่ใหญ่เล่าเอาไว้อยู่ในคุณยาย In My Heart เมื่อพูดถึงตอนที่ถ่ายทอดวิชานี้ คุณครูแม่ใหญ่ ท่านก็พูดอย่างนี้ ว่าคุณยายอาจารย์นั้นคุณยายนั้น ได้ถ่ายทอดให้หมดเลย ไม่มีอะไรปิดบัง แล้วท่านยังตามด้วยประโยคที่ว่า คุณยายอาจารย์นั้นถ่ายทอดวิชาให้หมด ตลอดจนกระทั่งมโนปณิธาน สิ่งที่เป็นหลักฐานยืนยันก็อยู่ในคุณยาย In My Heart เมื่อฉันเห็นฉันอ่านพบ โอ้ นี่คือการถ่ายทอดให้หมด ตลอดจนกระทั่งเรื่องมโนปณิธาน มโนปณิธานคือมโนปณิธานที่มีมาตั้งแต่พระเดชคุณหลวงปู่ที่ท่านตั้งใจทีเดียว ที่จะมาทำหน้าที่ของท่านที่จะแก้ไขความทุกข์ของมนุษย์ทั้งหลาย ให้พ้นจากการที่เขาบังคับ เป็นความตั้งใจที่จะทำอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งถึงที่สุดให้ได้ และมโนปณิธานนี้ก็ถ่ายทอดจากพระเดชคุณหลวงปู่ซึ่งเป็น ทั้งครูเป็นทั้งพ่อของคุณยายของเรานั้นถ่ายทอดลงสู่ยาย คุณยายก็รับมาเต็มที่ เพราะท่านรับมาด้วยการเข้าถึงในสิ่งที่พระเดชคุณหลวงปู่ท่านพูดถึงนั่นแหละ แล้วก็ถ่ายทอดต่อมาถึงคุณครูไม่ใหญ่ สิ่งที่จะบอกพวกเราเหล่ากัลยาณมิตรลูกหลานหลวงปู่ลูกหลานคุณยาย ลูกพระเดชคุณหลวงพ่อ ว่า สิ่งสำคัญที่ พระเดชคุณหลวงปู่ตั้งใจมาทำ ทุ่มเททั้งชีวิตเพื่อวิชาธรรมกายเอาวิชาธรรมกายขึ้นมาได้ แล้วก็ไม่ต้องการให้วิชาธรรมกายนั้นสาบสูญไปขาดช่วงการต่อทอดมาถึงพวกเรา ท่านก็เลยฝากวิชาธรรมกาย พร้อมกับมโนปณิธานที่ตั้งใจจะทำต่อให้สุดกันนี่แหละ ต่อทอดกันลงมา และนี่ก็คือสิ่งที่เป็นมโนปณิธาน ความตั้งใจที่ถ่ายทอดกันเฉพาะในที่ทำวิชาแล้วก็ต่อเนื่องกันมาจนกระทั่งถึงคุณครูแม่ใหญ่ของเรา และวิชาธรรมกายก็ไม่ได้หมดอยู่แค่พระเดชคุณหลวงปู่ สามารถต่อเนื่องกันจนกระทั่งมาถึงคุณครูแม่ใหญ่ของเรา คุณครูแม่ใหญ่ของเรา เมื่อท่านได้ทั้งวิชา แล้วก็รู้มโนปณิธาน ท่านก็ต้องการสานต่อมโนปณิธานที่มีอยู่นั้นให้เสร็จสมบูรณ์ให้ได้ ทุ่มเททำ ไม่คำนึงถึงว่ามันจะลำบาก มันจะเหน็ดเหนื่อย มันจะใช้เวลากันเท่าไหร่ เป้าหมายของท่านคือต้องการวางรากฐานที่จะรองรับวิชาธรรมกายพร้อมกับหมู่คณะที่จะตามมาเพื่อที่จะได้มีโอกาสศึกษาวิชาธรรมกาย สิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญ ของหมู่คณะของพวกเราทั้งหมด เพราะเป็นสิ่งที่มีมาตั้งแต่พระเดชคุณหลวงปู่ต่อทอดมาถึงหลวงพ่อต่อทอดมาถึงคุณยายต่อทอดกันมาจนกระทั่งถึงคุณครูแม่ใหญ่ และคุณครูแม่ใหญ่กำลังต่อทอด สอนสั่งสอนพวกเรา เพื่อให้ได้เข้าถึงธรรมกาย เพราะนั้นการเกิดมาของท่าน เหมือนการเกิดมาพร้อมกับการทำหน้าที่ที่สำคัญอย่างยิ่งยวด ต่อเนื่องเพื่อไม่ให้วิชาธรรมกายขาดหายไปในระหว่างทางซะก่อน ให้มีการต่อเนื่องไปถึงผู้ที่จะมีโอกาสได้ศึกษาวิชาธรรมกาย โดยเฉพาะยิ่งลูกหลานพระเดชคุณหลวงปู่ที่อยู่กระจัดกระจายกันอยู่ทั่วโลก ฟังให้ดีนะจ๊ะ ว่าเรื่องของวิชาธรรมกายนั้นเป็นเรื่องสำคัญที่พระเดชคุณหลวงปู่ฝากต่อทอดกันมาเพื่อให้ได้มาถึงพวกเรากันทุกคน คุณรู้ไม่ใหญ่ท่านเปิดโอกาสขึ้นแล้ว ที่เหลืออยู่นั้น เมื่อเธอได้ฟังข่าว แล้วมีสิ่งเข้าไปสะกิดใจ ขอให้รู้เธอว่า เธอต้องรับรู้แล้วก็ปรับใจทำใจของเธอ เพื่อสร้างโอกาสของตัวเองที่จะได้มีโอกาสได้เข้ามาถึงเรื่องของวิชาธรรมกาย นี่เป็นโอกาสที่สำคัญ ในชีวิต เพราะว่าเป็นสิ่งที่คุณพระเดชคุณหลวงปู่ ท่านทุ่มทั้งชีวิตเอาขึ้นมา แล้วส่งต่อทอดมาตามบุคคลสำคัญที่ท่านหมายเอาไว้ แล้วบัดนี้กำลังจะมาถึงพวกเรากันทุกคน ให้ทำความเข้าใจในเรื่องของวิชาธรรมกาย แล้วให้นึกด้วยใจใสๆว่าสิ่งนี้คือเป้าหมายชีวิตของตัว ใช่หรือไม่ ถ้าใช่ ก็จงเปิดเส้นทางของตัวเข้าสู่วิชาธรรมกายเถิด อย่างน้อย ก็ในวันในเดือนเมษาที่จะถึงนี้ในวันคุ้มครองโลก ถ้าเรารู้ ข่าวนี้ไปถึง ให้เราหาโอกาส เข้ามาตามช่องทาง เข้ามาสู่เรื่องการปฏิบัติ แล้วธรรมะ การปฏิบัตินี้ ที่จะถ่ายทอดออกไปก็จะได้มาสู่ถึงพวกท่านกัน พร้อมกับหาโอกาสที่จะเข้ามาสู่ สถานที่ ที่เป็น พื้นฐานแห่งการบุกเบิกขึ้นมารองรับวิชาธรรมกาย ให้ทำความสำคัญให้ทำใจรู้เลยว่านี่คือสิ่งสำคัญในชีวิตของเรา ที่เราจะได้มีโอกาสได้ รู้จักธรรมกายได้ปฏิบัติวิชาธรรมกาย แล้วโอกาสการเข้าถึงธรรมกายจึงจะเกิดขึ้น ถ้าเราทำได้ชีวิตเราจะไม่ว่างเปล่า ถ้าเราทำได้เป้าหมายที่เราตั้งใจมาข้ามภพข้ามชาติจะเป็นจริง เพราะนั้น 22 เมษายน 2565 เมื่อได้รับ ทราบข่าวนี้ ก็เตรียมตัวเตรียมใจให้ดี เตรียมใจให้พร้อมที่จะปฏิบัติ ซึ่งในวันนั้น เรื่องการปฏิบัติธรรม ก็จะมาถึงกับพวกเรา การเตรียมตัวเตรียมใจจะทำให้ใจของเราพร้อมตัวของเราพร้อมใจของเราพร้อม และมันจะพร้อมที่จะเข้าสู่ ธรรมกาย กันใจของเราตั้งแต่ตอนนี้นะจ๊ะ ให้ใจของเราใสๆ พร้อมกับระลึกถึง บุญคุณบุญของคุณครูไม่ใหญ่ ที่ท่านได้ทุ่มทั้งชีวิตสร้างพื้นฐาน แล้วก็วางพื้นฐานในการต่อทอดวิชาธรรมกาย มาถึงพวกท่านกัน โอกาสนี้เป็นโอกาสสำคัญ ขอให้ทุกท่าน ได้โอกาสสำคัญนี้กันทุกท่าน ขอให้มีแต่ความสุขสมหวังความสำเร็จในชีวิตมีแต่ความสุขความเจริญ และได้เข้าถึงพระธรรมกายกัน ขอเจริญพร
สาธุ
บูชาพระกันนะจ๊ะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา สวากขาโตภะคะวตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สังฆังนามามิ
สังฆังนะมามิ
สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา
เรียนเชิญสาธุชนทุกท่าน ตั้งใจกราบท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์ โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ
จ้า ให้ทุกท่านตั้งใจปฏิบัติเป็นปฏิบัติบูชาคุณครูไม่ใหญ่ที่ท่านทุ่มเททุกอย่าง ให้กับพวกเรากันนะจ๊ะ จะได้เป็นบุญใสๆถึงคุณครูไม่ใหญ่ ที่ท่านได้ทุ่มเททำทุกอย่างนี้ ขอให้ท่านปราศจากทุกโศกโรคภัย ขอให้ท่านมีแต่ความสุขเป็นนิรันดร์ โรคภัยไข้เจ็บหายหมดเลยมีแต่ความสุขเป็นนิรันดร์ให้สมกับความตั้งใจที่ท่านทำเพื่อ ลูกศิษย์ลูกหาลูกหลานทุกคนจ้า
สาธุ เรียนเชิญทุกท่าน ตั้งใจกราบพระประธาน โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ